ตาสกู ได้เวลาของดีเฟียวกับสรุปรายงานที่สุดแห่งปีของวงการบันเทิงกันแล้วแหละค่ะ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่กำลังจะผ่านพ้นไป ดีเฟียวขอนำสุดยอดคู่จิ้นที่แรงพุ่งไม่อยู่ทำเอาเหล่าแฟนคลับฟินกันสุดๆ มารวบรวมกันไว้ ห้า คู่ จะมีใครกันบ้างต้องไปติดตามกันนะคะ มาแรงแซงทางโค้ง ต้องยกให้คู่พระนางต่างวัยวิกพระรามสี่อย่างอเล็กและจอยกระแสละครกวนคานทองกับแก๊งพ่อปลาไหลที่ทำให้หลายๆคนจิกหมอนเคลิ้มไปกับบทบาทเจ้านายและลูกน้องงานนี้ทำเอาอเล็กและจอยมีแฟนคลับที่คอยลุ้นให้ปิ๊งปิ๊งปิ๊งกันนอกจอซะด้วย <laughs> งานนี้จะเป็นผลหรือไม่นั้นต้องจับตามองเพราะล่าสุดวันเกิดสาวจอยหนุ่มอเล็กก็ฝ่าระยะทางโผล่เซอร์ไพรส์ไกลถึงหัวหินเลยทีเดียวแหละค่ะ
ฮะกับพี่จอยก็ตั้งแต่ละครเรื่องกวนคานทองกับแก๊งพ่อปลาไหลใครได้ดูก็คงจะ อินแล้วก็จิ้นนะฮะก็เพราะว่า เล็กกับพี่จอยดีใจมากตรงนี้เพราะว่าเพราะว่าเหมือนกับว่าการแสดงของเราสองคนมันประสบความสำเร็จทำให้คนดูเนี่ยรู้สึกแบบ ลุ้นลุ้นจริง ๆ ขึ้นมาได้อะไรเงี้ยลุ้นออกมานอกจอเนี่ยเราก็เลย ดีใจจนมาถึงตอนนี้ก็ยังมีแฟนๆที่ตามจิ้นอยู่แล้วก็รู้สึกแบบ
เออคิดไม่เราเราคิดยังไงว่าที่แบบเหมือนพี่จอยเขาก็การแสดงมาพักนึงแล้วแต่อาจจะไม่ค่อยมีคู่จิ้นแต่พอมาถึงเราเนี่ยเออโดนจับเป็นคู่จิ้นเลยมันมีเคมีอะไรตรงกันไหมคะ
อืม อืมเรียกว่าน่าจะเป็นเคมีในการแสดงที่ตรงกันด้วยกับเรื่องกับเรื่องกวนคานทองเนี่ยนะฮะก็ ก็รู้สึกดีใจอะที่ทำให้พี่จอยมีคู่จิ้นได้คือเหมือนเล็กคือเล็กเหมือนเล็กจะแบบ ยังเด็กอยู่ไงอาจจะมีคนอื่นคนนู้นคนนี้ได้แต่ว่าพี่จอยเขาเหมือนกับว่า ก็ก็อยู่ในวงการมานานมากแล้วแล้วแบบเพิ่งมามีคู่จิ้นเป็นเล็กไงก็รู้สึก รู้สึกภูมิใจแล้วก็ดีใจที่ทำให้พี่จอยมีคู่จิ้นได้ฮะ
อ่าสุดท้ายฝากถึงคู่จิ้นเรานิดนึงมีอะไรอยากจะพูดกับเขาไหมคะเออขอบคุณหรืออะไร
คือจริงๆแล้วเรื่องกวนคานทองมีหลายคนชมว่าเล็กเอ่อการแสดงดีขึ้นอะไรเงี้ยเลยว่า ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับคู่ที่แสดงด้วยอืมก็ก็รู้สึกว่าขอบคุณพี่จอยฮะที่ที่ส่งอารมณ์มาทำให้เล็กแสดงได้ดีขึ้นแล้วก็ขอบคุณที่ได้เป็นคู่จิ้นด้วยกันครับ
ตอนแรกไม่เคยคิดว่าตัวเองจะมีคู่จิ้นค่ะ แต่ว่าพอมีแล้วก็รู้สึกดีใจนะที่คนอินกับกับละครที่เราเล่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็รู้สึกดีใจที่เหมือนหลาย ๆ คนเหมือนว่าโหวตให้เหมือนแพรวสุดอย่างเงี้ยก็เหมือนมีแฟนๆโหวตให้อะไรเงี้ยก็รู้สึกขอบคุณทุกคนที่แบบว่ารักคู่เราเชียร์คู่เราค่ะ
เสน่ห์ของคู่จิ้นพี่กับอเล็กคือตรงไหนคะพี่จอย แฟนที่ฟินกันอะไรขนาดนี้เลย
คือถ้าถามโดยด้วยส่วนตัวไม่รู้ว่าว่าแฟนๆชอบคู่เราตรงไหนอ่ะว่าเรามีความรู้สึกว่าจริงๆแล้วเราแบบธรรมชาติมากคือเราพูดคุยปกติคือเรารู้สึกว่าเราก็ปกติธรรมชาติแบบที่เราเป็นที่กองอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราว่าเหมือนคนคนดูอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะรู้สึกว่าให้ happy อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่ะสุดท้ายนี้อยากจะขอบคุณใครคะที่เชียร์เราให้เป็นคู่จิ้นแห่งปี เออ
ก็ถ้าต้องขอบคุณนะคะตอนแรกต้องขอบคุณน้องเอิญก่อนเลยที่ให้จอยกับเล็กเล่นกวนคานทองด้วยกันนะคะแล้วก็ขอบคุณบ้านธีรณีนะคะขอบคุณแฟนๆทุกคนเลยค่ะที่สนับสนุนนะคะแล้วก็เชียร์คู่เราในหลายๆในหลายๆอย่างเลยก็ขอบคุณมากค่ะ
หากจะให้พูดถึงความฮอตของพระนางจะขาดคู่ของณเดชน์ญาญ่าไม่ได้จริงๆใช่ไหมล่ะคะ ที่ล่าสุดกลับมาโคจรกันในซีรีส์ Rising Sun แถมพอจบต่างคนก็ต่างแยกย้ายไปประกบพระนางคนใหม่ แต่ก็ไม่พ้นมีกระแสแอนตี้ตามมาแม่แม่แม่ก็แฟนคลับต่างลุ้นเชียร์กันขนาดนี้ ทั้งคู่ก็ยังปากแข็งขอคงสถานะแค่พี่น้องเท่านั้น
รู้สึกไงที่ได้เป็นคู่จิ้นกับญาญ่านะครับแห่งปีนะก็ขอบคุณมากๆนะครับผมขอบคุณมากๆเพราะว่าขนาดจะไม่มีละครกันก็ยังมีรางวัลนี้อยู่เนาะก็ขอบคุณมากๆและการขอบคุณแฟนที่คอยติดตามแล้วก็สนับสนุนผลงานเราทั้งคู่แต่ว่าก็อย่าลืมนะกันว่าใครไปเล่นเรื่องใครใครไปเล่นกับใครก็ให้กำลังใจกันไปนะครับผมดีแล้วครับผมใช่
ยังเป็นคู่จิ้นวายที่ยังคงกระแสฮอตฮอตฮอตต่อเนื่องมาหลายปีสำหรับสองหนุ่มจากเวที เอ เอฟ เต๋าและคชา ก็เคมีแสดงบนเวทีเนี้ยมันเข้ากันเข้ากันมากมายซะเหลือเกินจริงไหมล่ะคะเหล่าแฟนคลับอะอะอะล่าสุดกับคอนเสิร์ตเต๋าคชาที่สองหนุ่มออกมาประกาศจะเป็นคอนเสิร์ตคู่ครั้งสุดท้ายทำเอาขาจิ้นทั้งหลายเศร้าไปตามๆกันเลยล่ะค่ะแม่แม่แม่ไม่เสียใจไปนะคะ เพราะสองหนุ่มบอกแล้วยังมีงานคู่อื่นๆให้ติดตามกันเหมือนเดิม
ยังมีแฟนๆที่เขาเรียกว่าติดตามเขาเรียกว่าจิ้นเราสองคนนะให้เป็นคู่จิ้นก็ยังมีอยู่ฮะจนถึงปีนี้ละปีที่สามครับผม
ค่ะแล้วเต๋าล่ะคะรู้สึกยังไงบ้าง
ก็รู้สึกเอ่ออบอุ่นครับอบอุ่นที่มีแฟนๆคอยติดตามมาตลอดนะครับผมแล้วก็อีกไม่กี่เดือนก็จะเข้าปีที่สี่แล้วนะครับผมก็ก็ดีใจครับ
ค่ะแต่ละคนคิดว่าอะไรเป็นส่วนแบบทำให้เราเคมีคล้ายกัน แบบว่าเคมีตรงกันได้อะไรอย่างเงี้ย
ให้เดานะฮะก็ได้เป็นความชอบที่คล้ายๆกัน
เอ่อ ใช่ครับ
นะฮะชอบฟุตบอลชอบร้องเพลงเล่นเกมอะไรเงี้ยแล้วก็นิสัยอาจจะเข้ากันได้อะไรเงี้ยครับผม
เล่นเกม
ในส่วนตัวเรามีทะเลาะมีงอนอะไรกันบ้างไหมคะ
ไอ้ทะเลาะงอนเหรอครับไม่มี
มีแค่กวนกันแค่นั้นแหละครับ
มีแค่กวนๆกัน
กวนกันตามวาระตามโอกาส
หรือว่าเวลาแบบว่าเอ่อไปงานต่างๆอะไรเงี้ยครับก็จะคุยกันดีๆไม่ไม่ค่อยได้อะไรเงี้ยก็จะแบบมีคำพูดที่อ่ามันเป็นเรื่องปกติไปแล้ว
บอกอะไรกันและกันคะแบบ เพนกวินเลยทิ้งท้ายให้แฟนคลับ
ก็ขอให้เพลงนะครับติดอันดับหนึ่งเป็นนานๆนะครับแล้วก็ปีหน้าอัลบั้มออกมาขอให้ขายดี ขายดีเป็น best seller เลยนะครับ
โอ้โห ของของของเต๋าเหมือนกันนะครับผมตอนนี้เขาเล่นละครเยอะมากๆก็อยากจะให้เป็น เขาเรียกว่ายังไงอ่ะเป็นที่โด่งดังอ่ะอยากให้แบบคนรู้จักเพื่อนเราเยอะมากกว่านี้อ่ะแบบ อยากให้เป็นพระเอกละครได้เล่นละครแบบต่อไปอีกหลายๆเรื่อง นะฮะ
เวที เอ เอฟ ผ่านไปก็ต้องมีเวที The Star ที่คู่ไหนจะฟินสุดๆ ก็คงหนีไม่พ้นคู่พี่น้องฮั่นและแกงส้ม ที่แม้ไม่มีผลงานคู่ออกมาให้แฟนๆ ได้ติดตามกัน นอกจากงานอีเวนต์ แต่กระแสความจิ้นก็ไม่เคยตกนะคะแฟนคลับยังหนาแน่นเหมือนเดิม ซึ่งปี ห้าสิบแปด นี้ก็จะมีคอนเสิร์ตร่วมกันกับหล่อมาก งานนี้ต้องลุ้นละค่ะ ว่าจะมีโชว์คู่มาฝากแฟนๆ กันหรือเปล่านะ
โอ้ก็ เอาอันนี้พูดตรงๆนะครับ เราอาจจะไม่ได้ แปลกแปลกใจในกับเรื่องว่าเราจะมีกระแสคู่จิ้นเพราะว่ามันก็มาตั้งแต่เราออกจากบ้านเดอะสตาร์ละแล้วก็ขอบคุณแล้วกันที่ ยังเหนียวแน่นกันอยู่ ใช้คำว่าเราออกมานี่ก็จะเข้าปีที่สามแล้วนะ กับการที่เราเป็นคู่จิ้นกับพี่ฮั่นแล้วก็ มันยังเหนียวแน่นกันอยู่เลยในในความเป็นแฟนคลับของบ้านบ้านคู่อะไรอย่างเงี้ยนะครับขอบคุณมากๆเพราะว่าทุกคนแฟนคลับทุกคนเนี่ยคือไม่ว่าจะเป็นบ้านเดี่ยวบ้านคู่เนี่ยทุกคนคือแฟนๆที่ให้การสนับสนุนเราดีมาตลอด แล้วก็ขอบคุณที่พอมันมีบ้านคู่เนี่ยมันก็เหมือนได้สร้าง community ใหม่ๆขึ้นมา แล้วก็เหมือนว่าก็มีมีคนที่พร้อมจะไปกระจายข่าวสารอัปเดตผลงานของเราทั้งสองคนไปอีกเนี้ยคือขอบคุณมากที่ยังเหนียวแน่นนะครับ เพราะว่าเราเป็นพี่น้องกันเนี่ยเราไม่ได้แบบคือเราไม่ได้ต้องแบบว่าเฮ้ยต้องแบบว่าต้องมาใกล้ชิดกันเพื่อที่จะได้เป็นกระแสแต่ว่าเหมือนเราเป็นพี่น้องกันอย่างเงี้ยปกติ แต่ว่าทุกคนมองเห็นว่ามันเป็นเออมันมีความน่ารักมันมีความแบบมันมีความผูกพันของพี่น้องจริงอะไรเงี้ยนะครับ ก็ขอบคุณที่ยังเห็นแล้วก็ยังเป็นแฟนคลับเราเหนียวแน่นแบบนี้ครับผม
อ่ะสุดท้ายนี้ให้ฝากขอบคุณแฟนๆหน่อยที่
ครับ
เราเป็นคู่จิ้นแห่งปี
ขอบคุณแฟนๆทุกคนมากๆนะครับ ที่ยังสนับสนุนแล้วก็ทำเขาเรียกอะไรเชียร์เราอะจนเราได้เป็นคู่จิ้นแห่งปีในปีนี้นะครับขอบคุณมากๆเพราะว่าเราเป็นรางวัลที่เรารู้สึกว่า เออ มันมันเกิดจาก คนที่เล็งเห็นความสัมพันธ์ที่ ที่เรา เราเป็นอย่างนี้ของเราอยู่แล้วอะแล้วทุกคนมองมองเห็นเงี้ยขอบคุณมากๆนะครับยังไงก็ขอฝากเราทั้งสองคนต่อไปด้วยแล้วกันครับผม
ปิดท้ายด้วยคู่ฮอตสุดๆ จากซีรีส์หมามืด Love Sick ที่ทำเอาสองหนุ่มกัปตันไวท์ขึ้นแท่นดาวรุ่งแห่งปีกับกระแสความแรงที่ดูทีไรต้องจิกหมอนทุกทีเลยอะนอกจาก เอฟ ซี ชาวไทยขาจิ้นทั้งหลายแล้วสองหนุ่มยังดังไปไกลถึงจีนแถมงานอีเวนต์ยังรุมรุมสองหนุ่มอีกด้วย ปี ห้าสิบแปด นี้แฟนๆ ก็คงจับตามองละค่ะ ว่าสองหนุ่มจะกลับมาสร้างความฟินกับ Love Sick ซีซั่นสองได้เหมือนเดิมหรือเปล่านะ
ค่ะไว้กับตันคะเรารู้สึกยังไงคะที่มีคนยกให้เราเป็นคู่จิ้นแห่งปี
เอานึกว่ากล้องนี้
ก็ก็ทั้งดีใจแล้วรู้สึกแปลกๆด้วยครับเพราะแบบทำไมสามารถเป็นคู่จิ้นกันได้แต่ว่าก็ต้องดีใจมากครับเพราะแบบ มาทำงานในวงการบันเทิงเราก็แบบรับได้ทุกอย่างครับว่าเป็นถือเป็นหน้าที่ของเราอยู่แล้วอะครับ
ก็ดีใจครับที่ได้เป็นคู่จิ้นแห่งปีก็ตกใจนิดนึงที่เราต้องเป็นคู่จิ้นกันก็รู้สึกดีใจแล้วครับที่ เราเป็นนักแสดงเราต้องทำได้ทุกอย่างครับ
เรามีเขินไหมคะกับ
ก็นิดบ้างครับในช่วงแรกๆครับแต่ก็รู้สึกโอเคแล้วครับผมเริ่มชินมาถึงขนาดนี้แล้วครับ
เขินมาก ตอนนี้ก็ชินแล้วครับ
เราคิดว่าเสน่ห์ของเราทั้งคู่เนี่ยอยู่ตรงไหนดีกว่า
ก็แบบเหมือนแบบเป็นเด็กด้วยครับแบบเหมือนเป็นพี่ดูแลน้องคนหนึ่งอะครับผมก็แบบรู้สึกดีครับที่แบบแฟนๆชอบในที่เราเป็นครับ
ก็เหมือนกัปตันเลยครับเป็นแบบความรักในพี่น้องอะไรเงี้ยครับเราเด็กๆใสๆกันอยู่ครับ
เออเราเรียกว่าคู่จิ้นเรานี่จะครองบัลลังก์เลยไหมคะ
ก็ก็ก็ต้องรอดูครับเพราะแบบเราก็ไม่สามารถกำหนดได้แน่นอนหรอกครับว่าในอนาคตมันจะเกิดอะไรขึ้นครับผมอาจจะมีแบบคู่ใหม่มาแซงเรามาแบบแซงเราก็ได้ก็แบบเราก็ไม่ได้ว่าอะไรอะครับ
อ่ะสุดท้ายนี้ให้อยากจะฝากอยากจะบอกอะไรแฟนคลับนะคะที่เชียร์ให้เราเป็นคู่จิ้นแห่งปี
ก็จริงๆก็สำหรับทุกคนก็ผมทุกเราไม่อยากขัดความสุขของทุกคนอยู่แล้วเราก็จะทำตรงนี้ให้ดีที่สุดนะครับผม
ก็ ทำให้ทุกคนมีความสุขก็พอใจแล้วครับ
เป็นยังไงกันบ้างล่ะคะคุณผู้ชม สุดยอด ห้า คู่จิ้นแห่งปีที่ดีเฟียวประมวลนำมาฝากกันตรงใจกันบ้างหรือเปล่าคะ นี่เป็นแค่ส่วนหนึ่งของความจิ้นที่เกิดขึ้นในวงการบันเทิงปี ห้าสิบแปด จะมีคู่ไหนจิ้นแรงๆทะลุเพดานกันบ้าง ก็ต้องจับตามองนะคะ